นี่บ้านสีขาวสามล้านนะ ของหลาน <laughs> กุญแจสีฟ้านะ อันนี้บ้านหลังที่สองของลูกชายคนโต อันนี้เช่า อันนั้นสีขาวเนาะเดือนละ หนึ่งหมื่นบาทเนาะสองคูหา ซ้ายขวานะ ข้างละสามห้องนอนก็เป็นหกห้องนอน อันนี้บ้านรวมเนาะเดือนละสองพัน สี่พันห้าพันก็ว่ากันไป อันนี้รีโนเวทบ้านน้ำตาลเนาะ รีโนเวทบ้านน้ำตาลก็หมดไปสี่แสนเนาะตัวนี้นี่ แม่เพียรตั้งชื่อว่าบ้านน้ำตาลของพี่อุ้มไม้ไผ่เนาะ มันหมดยังไงนี่นี่เหล็กนะ อันนี้ดางดามเสาเหล็กทั้งหมดเลยนะสิบสองต้น แล้วก็นี่ นี่เป็นซีเมนต์บอร์ดแล้วก็คานเป็นแบบนี้เลยเปลี่ยนเป็นเหล็กหมดเลยนะ ข้างบนก็ทำเป็นห้องนอนสองห้องนอนนะ แล้วก็ข้างล่างด้วยนะ ข้างล่าง นี่ก็ปูกระเบื้องหมดเลยนะ กระเบื้อง กระเบื้องแม่เพียรชอบลายไทยเนาะ ก็จะเอาเป็นลายไทยหมด <laughs> ชอบลายไทย อันนี้ก็มีเตียงนอนมีอะไรนะก็ข้างล่างก็นอนได้ อันนี้แม่เพียรจะทำเป็นห้องแอร์อยู่เนาะจากเสานี้ไปหาเสากระเป๋าสีส้มเหาะถึงบันไดเนาะ เป็นห้องแอร์อยู่ เดี๋ยวไปดูสิ ไปดูด้านหลังโอ้โหเก่งมากเลยขับรถเข้าซอยได้นี่ใครเป็นคนขับเนี่ย โอ้ขับได้ขับได้ แต่ปัญหาว่ายายหมอจะไปได้ไหมนี่ไปไม่ได้ ไปตรวจสอบไม่ได้เลย
ตรวจสอบเลยครับเข้ามาเลย
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ้อมไปทางใหม่มีทางอ้อมอยู่
ก็บอกคุณบอกว่าโอ้ยมาส่งยูทูบนี่เรียบร้อยกาแฟก็ไม่ได้กินบ่ว่าโอ้ยบอกคนอยู่ว่า
โอ้
ของแถมก็ได้อยู่แล้วจะได้เป็นแรกของแถมเลย
เออ
ของแถมจะเอาอะไร ตู้เย็นโทรทัศน์
พัดลม ตอนนี้เอาพัดลมมาหลายละ อืม อืม เราไปไม่ได้ใช่ไหมมันติด <laughs> เราก็มาด้านข้าง อืม อืม ไปทางนั้นไม่ได้เราก็มาทางข้าง นี่มาทางข้างได้สบายมาก
อันนี้สัน วันนั้นว่าอย่างเอาเฮ็ดชุด
<laughs> มันค่ารถก็มาทางนี้แหละติ <laughs> อ่า
เอามันชุดคุณก็ได้ยัง
สิล่วงไปพุ่นก็ได้บ่
เออ
เอาจับกล้องถ่ายให้หน่อย ถ่ายรถให้หน่อย <laughs> ตอนนี้กำลังคลิปอยู่
อ
เดี๋ยวมันจะตืกทั้งคนและของ
ม
เดี๋ยวยายหมอจะตกทั้งคนและของ
อืมพุ่นละลงพุ่นละ
โอ้เอา มันจะไม่ถูกโครงเหล็กบอกเอาโครงเหล็กขยับไป
เออเดี๋ยวเขาสิง่ายอยู่ดอก
อืม อย่าเฝ้าดำเด้อมันจะถือโครงเหล็ก โครงเหล็กโดนแน่นะ
พูดถึงครับ
เอาถึงเสียหมอ ลากโครงเหล็กไปอีกหามโครงเหล็กไปอีกเร็วๆ เออไปเอาโครงเหล็กออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหามไปอีกอย่าประมาท โครงเหล็กซื้อมาเยอะนะเว้ย <laughs> ยายหมอเป็นคนจ่ายโครงเหล็กได้ อ่าโอเคบัดนี้ อันนี้เมื่อวานนี้เราเอาบานเกล็ดนี้ขึ้นนะ ขออภัยเสียงดัง <laughs> ตกใจ
นี่โอเคหมดนี่หมดเท่ากัน
อ่า ถูกแล้ว
อ้าวรับหน่อยครับ
อ่ะปูเตี้ยถือไว้ให้หน่อยเรียนรับของก่อน อันนี้คืออันไหนนอกอันนี้ ทั้งหมดเลยเหรอ รออยู่ข้างในลูกหนูจะเอาออกยังไม่ได้
ไปไปอีกอีกอีก โอ้ เอาคนหน้าคนไทยครับ
ของของเล็กมันกันไม่ใช่ของ
เอา เดี๋ยวเพื่อให้บอกเก้าขึ้นขึ้น
สามเก้าเจ็ด
เจ็ดสามเก้าเจ็ด
โอนได้เอาทั้งนี้ขึ้นมาอยู่
ครับ
นี่ดอกว่าแต่ว่ามันถูกกว่า
อืม
พนาซาพนาซา
ได้ได้ครับเบอร์อะไร
อัญชลี
ครับ
นั่นละกับพี่สิถึกแล้ววันนี้เพิ่นเอาให้ใหม่เพิ่นให้ใส่ตัวนี้ว่าซั่น
เออเดี๋ยวป้าเก่ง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 
ฝีมืออยู่แล้วครับ
ซอยน้อยๆก็เข้ามาได้
ขั้นขั้นในเก่านั่น เราขับขั้นยาว
อ๋อยาวกว่านี้ก็มีบ่
แม่นไอ้รถ
นี่เลยนะเบิ่งเจ้ากัน
รถผมให้เราขับครับ
อ่า
อ่าของกรุงเทพได้ไหมทางร้านเปลี่ยน
แต่รถเราขับแล้วขั้นยาว
อ่า
มาใช้ตัวนี้แล้วเพิ่นว่าอันนี้นี่ไล่ติดต่อกับ
หกเมตรครับขั้นเรา
อ๋
ทีเรา
ขับ
อ
นี่ยายหมอสิโอนเขานี่เด้อ
อันนี้ขั้นผมอันขั้นผมขับขั้น
อืม
อันนี้อันนี้ใช่จะคิวคะสองคิวเหรอคะ
อืม
ซ้ายสองสองคิวเป็นบ่
ซ้ายสองคิวหินคิวหนึ่ง
ได้สองหินหนึ่ง
อ๋อ
เอาเฮ็ดจังไดล่ะเอาล่อออกซอยสร้างไกลแหน่บัดพี่น้องเอ้ย
อัน ล้ออยู่ที่อีแม่อันว่าอันอันนั้นนั่นไหม
เดี๋ยว
เนี่ย
ล้ออยู่ที่อีแม่รถเข็น
รถเข็น
อะไร
รถเข็นรถเข็นล้อเดียว
ก็มีแต่อันนี้
ม่วย
อันอื่นหนูจะเอาอะไรมา
เอาอันโทรศัพท์มาถ่ายอันน้ำคุณหมอเพิ่นเนี่ยโทรศัพท์เราอยู่เทิงพุ่น
มาเอาอันนี้มาบัด จะโอน
อันไงเทคไม่ฟ้าคนก็ได้ครับ
สี่มัดกับสี่มัด
หกสามมันสี่มัดคือกันครับตับละห้ายี่สิบเนาะ
โอ้กันอยู่บ่ล่ะ
ตัวนี้ก็ยี่สิบเนาะ
บ่ได้เดี๋ยวสิซอยหรอก
เอาเอาตัวนี้คือโบแมนสองมัดสี่มัด
แม่มันไปว่าได้แท้
สี่มัดครับนี่สองแถวครับ
สองแถวเด้
อ๋อเหรอสี่มัดแล้วบอกอันอันยาวสี่เม็ดเนี่ย
ครับ
ดีมาก
สี่มัด อย่างละสี่ครับ
อันอันแนวแนวสุกล้อเดียวมันบ่ได้ซื้อไก่เอ้ยโตขึ้นว่าเขามีตอนใดวะ
ยางเลย กะหินหินทรายยางเลยคิ้วไง
นั่งนั่งเคยเห็นอีแม่อันเอาโชว์ให้เบิ่งว่าอัน
อืม
กะลวดไงออก
นี่เนี่ยเนี่ย
หินทราย
มาเนาะ
รอนะ
หินหินทราย
อ๋ออาจจะเป็นแต่ก่อนนั้นอันพวกเด็ก
หินมีทรายสอง
ครับครับแมนแมนแมน
มันเอามาของเขา ช่างบ้านจานเขาเอากลับไปแล้ว
วันนี้เล็กเส้นกลมอยุใส่ให้ไง
เออเคยมีเคยใช้จริงแต่เขาเอากลับไปแล้วเด็กพวกนั้นนะ
ปอกข้างไงถือไงไง
อืมก็เลยมีตลอดอันนี้บัดนี้
ครับกับลวดดำ
สามโล
กับสกรูกับอันฟ้าปิดทอ
อืม
น้ำกันเด้อ
อืมครบไหมสายฟ้าปิดท่อนะ
นี่นี่ฟ้าปิดท่อ
ฝาปิดท่อเอาแบบพลาสติกเพิ่นวะ
ครับครับ แบบพลาสติก
อืมเพราะว่าสร้างเพิ่นว่าเอาแบบทองแดงมันใส่บ่ดีว่าซั่นพวกดูดซ่วมเขาโวย
ครับ
อืม
มันย่ำนั่นนั่นมันจับเลย
ถืกบ่สกูนะสามร้อยโต
ครับถืออยู่ครับสามร้อยตัวสามถุงครับ
อืม อืม
เดี๋ยวให้อัน
โอเค
อาทาย
ให้เราถือไว้
ให้คุณหมอเพิ่นอันนั่นก่อน